นี่ฮะตอนนี้ช่าง ตัดผมในหมู่บ้านออกมาช่วยงานแล้วนะครับทุกท่านออกมาช่วยกัน โกนผมเนาะ ช่วยกัน ช่างออกมาเองเลยนะนี่โอ้
nó là vui thế nó
เอาไปซ้ำนี่พอเพิ่นนี่
ờ bên fleur bé để nó về vui nó
ตามผู้สร้างกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูป เลยล่ะ เฮ้ยเฮ้ย มันเรื่องแบบซ่า
แท้ผม
ไอ้พวกนี่ไงที่
นี่ก็เตรียมพร้อมแล้วนะฮะเดินมา เป็นไง สวัสดีครับสวัสดีครับ นั่งรอคิวนั่งรอคิวดูเหงื่อเต็มหัวเลยนี่ อ่ะนั่งรอก่อนนั่งในร่ม พี่โบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รอคิวก่อนนะลูก
พี่ข้ามมือพ่อ
อือฮึนะพี่ขาวตัดพี่คามตัดเอาเองเลยเห็นไหมนะ เห็นไหมนั่นน่ะ
พี่ข้ามหัวโล้นแล้ว หัวโล้นแล้ว
หัวหัวที่สามเริ่มเข้าแล้วนะ ตอนนี้ช่างมาเองนะครับไว้ใจได้นะช่างมาเอง ดู <laughs> เก็บไว้เป็นที่ระลึก ทรงพงทรงผม <laughs> ระหว่างนี้ก็รอ ขานี้ก็ยังมอง เหงื่อแตกเหงื่อแตนรอ
ไปไว้อ้วกมาเมื่อกี้นะ
เนี่ยอันนี้ขานี้ก็โกนเอาเองนะ ใกล้แล้วนะครับใกล้จะเสร็จแล้ว แต่ทางนี้ก็ยัง ยังคงต่อเนื่องเนาะนะครับช่างมาเองนะครับ ช่างตัดผมในตำนานมาเองนี่ก็ไม่ต้องห่วง ตัดคิ้วตัดคิ้ว โกนคิ้ว อืม อืม
นี่เดี๋ยวเราเคครับ เก้หน่อย
นี่ขั้นตอนการตัดคิ้วโกนคิ้วนะฮะเป็นพระต้องต้องเอาคิ้วออกนะครับ อันนี้คือการบวชหน้าไฟเนาะ เอฟ ซี นะฮะคือการบวชหน้าไฟนะครับ อ่ะอีก นี่พี่บูนะครับเป็นคิวต่อไป ฮึบ ฟอบ โอ้ยพอเลยเอาแบบนี้แหละ <laughs> น้องหัวเราะ น้องนั่งมองพี่ตัดผมหัวเราะ <laughs> เห็นทรงผม เอาแบบนี้เลยเหมือนคุณช้างเลย อืม โอ้ยแป๊บเดียวรอด รอด อืม
ดูว่าเท่าได้เบิก
เป็นการบวชหน้าไฟเนาะให้กับ นะครับคุณน้า ผู้วายชนเนาะ ทางนี้ก็เสร็จแล้วฮะ เก็บเรียบแล้วตอนนี้เก็บเรียบแล้ว
คือก็สวัสดีเลยครับ คือก็สวัสดีเลย
โกนหัวแล้วรอ
คือก็สวัสดี
เนาะโกนหัวแล้วรอได้เลย
เวทนี่นะโยนยังไง
อืมดูดีเลย พี่บัวโกนนะแป๊บเดียวนะฮะไอ้ตัดแบบนี้จับไถจับไถจบ ง่ายๆเลย อืม
กินเลย
รอคิวพี่กัปตัน บึ๊บ คิวมาแล้วคิวมาแล้ว คิวมาแล้วคิวไปแล้ว
ไป อาบน้ำ
เอาน้ำลูบหัว เหงื่อแตกเต็มหัวแล้วนะเป็นไง โอเคไหม โอ้นี่วิ่งมาเลยมา พี่บูนำแล้ววิ่งตามมาเลย เตรียมพร้อมเลยฮะพี่แฟนแต่ช่างยังมาโกนคิ้วให้ทางนี้ก่อน เพราะกรรไกรตัวนั้นไม่ค่อยเข้า เจอของช่างเข้าไป รู้เรื่องเลย ปึ๊บ คนตาดิเอาไว้อยู่บ่คนตา <laughs> นี่อู้กัปตันใส่แล้วกัปตัน
ว่าไปเรียนให้เลย
ปึ๊บ
มอยมุดเหรอ ฮะ
ปึ๊บโอ้เสือก็มาทอดหัวหน้า อ่ะเดี๋ยวค่อยทำใหม่ เดี๋ยวคัน ดิ้นเหรอ ปึ๊บ
เหรอ บอกเรื่องนั่งเอิร์ดมาเออ
อย่าก้มไหลเอาหัวขึ้น ตั้งขึ้นตั้งขึ้น ดูกัปตันนะ <laughs> โอ้โกนมาเหมือน เหมือนอะไรเลยนี่ เดี๋ยวผมอยากจะถ่าย เอฟ ซี ดูเนาะตอนห่มผ้าเหลืองนะฮะ แต่ต้องดูก่อนว่าผ้าเหลืองพอหรือเปล่านะทุกท่าน บางทีจำนวน คนที่จะบวชเยอะอาจจะไม่พอนะครับ นี่
โอ้ยคิว เดี๋ยวป่าเอียงเอียงข้างแนมหรือป่าเนาะ
งึบ
คนนวด
<laughs> นี่กัปตันนะฮะ
มองตรามะ คอยคนนวด
เออ
ไม่โคตรโลนะ
ฮึ อันเป็นบึกอืม
นี่เจอ
อันนั้นมันเด้อ
เวลาในงูเลยเวลาไหน เงยขึ้นลูก
ขึ้นขึ้น คิ้วป่ะนี่ ติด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  เฮ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เบื่อเจอเปล่า
หลับตาคิ้ว หลับตาเลย โอเค ฮะพอ ไป โอ้โหไปไปอาบน้ำกันบ่านี่เดี๋ยวคันเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวเข้ามาห่มผ้าเหลือง ไหน โอเคพี่ตัน ตัน มาโอเค bye bye เอฟ ซี ก่อน คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ bye bye เร็ว